เอาเลยครับ สวัสดีชาว DG Rider ที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ แน่นอนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยโดนถามบ่อยมากๆนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะมาตอบให้ทุกคนนั้นเข้าใจ ในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ คลิปนี้นั้นเป็นมุมมองของผมที่ ความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีคำศัพท์ advance อะไรมากนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับเรื่องนั้นนะครับก็คือเรื่องของความทนทานของรถนะครับ หลายๆคนชอบถามพี่ครับพี่ครับลากยาวๆนะครับรอบสูงๆยาวๆรถจะพังจริงไหมครับพี่ครับพี่ครับรอบตัดลากยาวๆจะเป็นอะไรไหมครับพี่ครับผมขับออกต่างจังหวัดลากยาวๆไม่พักรถจะเป็นอะไรไหมครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาตอบคำถามประมาณหนึ่งนะครับผมขอใช้คำว่าประมาณหนึ่งนะครับผมอาจจะตอบคำถามได้ไม่หมดนะครับแล้วก็อยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจนะครับโดยที่ไม่ต้องมีคำคำศัพท์ advance นะครับผมนะก็จะอธิบายแบบง่ายๆสั้นๆจากการใช้งานแล้วก็จากคนรู้จักหลายๆคนที่ให้ความรู้ตรงนี้มานะครับผมนะผมขอเกริ่นก่อนอย่างแรกนะครับว่ารถนะครับ ทุกคันค่ายใหญ่ค่ายดังนะครับที่มีความทนทานอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ มันถูกสร้างมาเพื่อให้ทนมือทนตีนพอสมควรนะครับถ้าออกมาจากศูนย์แป๊บเดียวแล้วพังเนี่ยอันเนี้ยคือหลุด คิว ซี แน่นอนนะครับเราคุยกันแบบนี้ก่อนนะครับรถเดิมๆเลยเนี่ยนะครับเราคุยกันถึงรถเดิมๆเนี่ยนะครับเราจะลากแม่งยาวๆร้อยโลนะครับอ่าสมมุตินะ นินจาสี่ร้อยรอบตัดสักร้อยโลนะครับลากยาวๆเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบทั้งทางเลย ถามว่าพังไหมผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าในกรณีที่รถคุณเดิมสนิทนะครับและก็ดูแลเนียบดูแลดีนะครับรถคุณไม่มีจุดบกพร่องอะไรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยโลลากยาวๆเลยเนี่ยหนึ่งร้อยโลเนี่ยถ้าตีกลมๆก็สักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงอ่าชั่วโมงนึงอะอะต่ำกว่าชั่วโมงแน่ๆแหละนะครับถ้าเราจะลากหนึ่งร้อยเก้าสิบทั้งทางร้อยโลเนี่ยนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงแน่นอนถามว่า มีโอกาสพังไหม ก็ต้องพูดตามตรงว่ามีนะครับมีแต่น้อยมากๆถ้าในกรณีที่รถเรานั้นสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแลตรงรอบตลอดนะครับดูแลดีดูแลเนี้ยบนะครับแล้วก็รถของเราเดิมนะครับขอย้ำคำว่าเดิมนะครับ มันทนอยู่แล้วครับมันสามารถลากยาวๆร้อยกิโลได้อยู่แล้วแต่ว่า คือไม่มีทางหรอกครับที่เราจะได้ขับหนึ่งร้อยเก้าสิบลากทั้งทางมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องมียกกันบ้างนะครับมียกก่อนบ้างหรือว่ามีติดไฟดงไฟแดงมีรถติดกันบ้างนะครับหรือไม่เราก็เหนื่อยก็เมื่อยตามตามระยะทางตามความเร็วของเรานะครับแน่นอนครับมันมันมีเปอร์เซ็นต์พังแหละแต่ไม่ได้สูงนะครับเรียกได้ว่า หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นอ่ะที่มันจะมีโอกาสพังนะครับ ทีนี้นะครับเราขอมาพูดตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ผมเคยขับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับรอบตัดเลยนะครับรอบตัดเลยเนี่ยนะครับกรุงเทพชลบุรีไปกลับเลยนะครับคือไปปุ๊บรับเพื่อนกลับเลยนะครับ ระยะทางรวมประมาณเกือบจะสองร้อยโลนะครับรอบตัดผมใช้คำว่าแทบจะทั้งทางนะครับบางนาตราดนะครับคือเส้นตรงยาวเลยนะครับ ลากทั้งทางนะครับ ร้อย ร้อยสามสิบ โดยประมาณตัดแม่งทั้งทางเลยนะครับ รถไม่มีปัญหานะครับ รถไม่มีปัญหาเลยนะครับ รถสามารถขับได้ตามสบายนะครับ แต่ว่าอ่ะอย่างนี้ก่อน แต่ว่ารถของผมนั้น หนึ่งครับ เดิมสนิทท่อไม่เปลี่ยนนะครับ ดูแลดีนะครับ ดูแล ดูแลถี่กว่ารอบศูนย์อีกด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ ผมทำแล้วไม่มีปัญหา แต่พอเรามาดูกันที่ ซี ซี ใหญ่ๆนะครับ แน่นอนครับ ซี ซี ใหญ่ๆ ปัญหาที่คนชอบเจอคือออกทริปแล้วน็อกออกทริปแล้วพัง เราก็ต้องมาถามตัวเองก่อนครับว่าเรานั้นดูแลมันดีหรือไม่นะครับ คือถ้าน้ำมันเครื่องแม่งคือน้ำมันเครื่องเก่า หรือเราไม่ได้ถ่ายเลย เราใช้เกินรอบ เอ่อ เกินรอบถ่ายมานานแล้ว หรือว่าแบตอ่อน แบตไม่ แบตไม่ดี ยางไม่ดี โซ่ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรจุกจิกภายในที่เราอาจจะไม่ได้ขับกันบ่อยนักนะครับ แน่นอนครับ มันเสี่ยงพังมากขึ้น เพราะว่า เอ่อ รถมันไม่ได้วิ่งเป็นปกติ รถมันไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้มันมีโอกาสพังมากขึ้น อ่ะ พูดกันง่ายๆก็ประมาณนั้นนั่นแหละ ส่วนอีกคำว่าใช้รอบสูงเกินไปเนี่ย ใช้รอบสูงตลอดเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์พังขึ้น พังง่ายขึ้นไหม ผมก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่ามันมีเปอร์เซ็นต์พังขึ้น เอ้ย ไม่ใช่พังขึ้นสิ พังง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่แค่สมมุติว่า รถคันนี้ถูกตั้งอายุการใช้งานไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย อะไรก็แล้วแต่ตั้งไว้ที่เลข หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเราใช้รอบสูงเป็นเวลานานติดต่อกันหลายๆครั้งนะครับ อายุการใช้งานอาจจะเหลือ เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวเลข หนึ่งร้อย นั้นที่ผมอายถึงเนี่ยอาจจะระยะเวลา สิบ ปี อาจจะระยะเวลา สิบห้า ปี เราใช้รอบเครื่องระยะสูงมากๆเนี่ย มันอาจจะย่นเหลือ เก้า ปี หรือ สิบสี่ ปีก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ถูกไหม ถ้าในกรณีที่เราดูแลมันดี ดีเป็นปกตินะครับ มันดีเป็นปกติ รถทุกคันทนอยู่แล้วนะครับ ทนมือทนตีนอยู่แล้ว ตราบใดที่รถเราเดิมๆ ไม่ไปปลด ไม่ไปจูนนะครับ แน่นอนครับ ลากได้ยาวๆนะครับ รถเขาทำ stress test มาแล้วเรียบร้อยนะครับ คือการ เอ่อ สร้างแรงกดดันให้เครื่องยนต์เป็นระยะเวลาติดต่อกันนานๆ เขาทำมาตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่กับเราเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มันสามารถรับแรงกดดันได้มหาศาลนะครับ รถพวกนี้นะครับ คือเขาล็อกมาให้ปลอดภัยกับเครื่องยนต์และตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางไป ไปใช้รอบที่เกินกำหนดของเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์พังได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการถนอมเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถามว่ารอบตัดลากทั้งทางได้ไหมก็ทำได้ แต่ถ้าพังก็รับผิดชอบซะนะครับ ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหม มีแต่น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ คือมัน มันแทบจะหาถนนที่มันขับรอบตัดลากยาวๆก็ยากอยู่แล้วนะครับ เราแม่งจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมบิด อ่ะ สมมุติผมบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยว่า ห้า โลผมเมื่อยแล้วนะครับ ห้า โลเนี่ยปวดหลังเมื่อยแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วกูต้องผ่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นการการที่คุณจะลากยาวๆเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเป็นระยะเวลาระยะระยะทางแล้วกันระยะทางหนึ่งร้อยโลสองร้อยโลเนี่ยผมใช้คำว่าแม่งเป็นไปไม่ได้ครับเราแม่งไปก่อนเครื่องแน่นอนนะครับใช้รอบเครื่องสูงเป็นระยะเวลานานมีเสี่ยงผมใช้คำว่าเสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อเครื่องยนต์สึกหรอมากขึ้นนะครับแน่นอนครับเราใช้เครื่องยนต์รอบสูงขึ้นใช้เยอะขึ้นเครื่องยนต์ก็สึกหรอมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นดูแลมันดีมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนหรอกครับว่ามันจะพังหรือไม่พังนะครับเราทำได้ตราบใดที่เราดูแลมันตามการใช้งานของเรานะครับเราใช้รอบสูงมากๆก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเร็วหน่อยเราไม่ค่อยได้ใช้รอบเราขับ นานๆทีหน่อยเราก็อ่ะยืดระยะเวลาการถ่ายน้ำมันได้นิดนึงนะครับก็ไม่ควรยืดเยอะนะครับมาขึ้นมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับอย่างเดียวเลยคือแน่นอนครับคือถ้าคุณจะลากหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะถ้าในกรณีตัวพันคุณจะลากสองเก้าเก้าเป็นระยะเวลาระยะทางหนึ่งร้อย สองร้อยกิโลผมก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าในเคสทั่วไปแล้วนะครับไม่ยางก็โซ่ไปก่อนเครื่องแน่นอนนะครับคือเครื่องเนี่ยแม่งทนชิบหายวายป่วงอยู่แล้วครับถ้าดูแลตรงรอบและดูแลอย่างถูกต้องนะครับตามแบบที่อ่าตามแบบของศูนย์บริการนะครับคือมันไม่มีทางพังง่ายๆอยู่แล้วนะครับคือ คุณชอบบอกว่าผมดูแลดีผมดูแลดีแต่คุณซื้อมือสองมาคุณไม่รู้ว่าเอ่อเจ้าของก่อนหน้าดูแลดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ damage มันอาจจะมีอยู่แล้วในเครื่องยนต์ทำให้มันสึกหรอมากกว่าปกติหรือเปล่านะครับโซ่คุณหล่อลื่นเมื่อไหร่คุณตั้งเมื่อไหร่นะครับยางคุณเปลี่ยนเมื่อไหร่ยางคุณเช็คเมื่อไหร่นะครับระยะสภาพยางคุณหน้ายางคุณเป็นยังไงบ้างนะครับยังยังสภาพดีอยู่หรือเปล่าคุณได้เช็คหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ายางแตกคำว่าโซ่แตกนะครับไม่ได้แปลว่ารถพังนะครับคือคือมันก็รถพังนั่นแหละแต่ว่า เครื่องยนต์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ คุณไม่ได้ดูแลเองนะครับตรงนี้คือการออกทริปร้อย สองร้อย สามร้อยโลเนี่ยนะครับเวฟแม่งทำได้ รถรุ่นอื่นแม่งทำได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้คุณแค่ใช้รอบเครื่องมากกว่าเขาประมาณหนึ่งแค่นั้นเองทำไมคุณจะทำไม่ได้ถูกไหมครับ ไอ้พวกคาร์ดหนึ่งร้อยห้าสิบพวกเวฟเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าใช้รอบสูง แทบทั้งทางนะครับดูอย่างรถรถคุณบอลพอพาเที่ยวนะครับ ขับเป็นพันกิโลนะครับผมเชื่อว่ารถคันนั้นเนี่ยนะครับใช้รอบสูงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ารอบเครื่องนะครับมันไม่ใช่รอบสิความเร็วมันทำได้น้อยครับทำให้ถนนเนี่ยปกติแล้ววิ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบก็แน่นอนครับแม่งใช้รอบสูงชิบหายครับรถคันนั้นยังทำได้เลยครับทำไมรถ BigBike ที่มีการวิจัยขั้นสูงสุดเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้นะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้คุณดูแลให้ถึงแล้วกันนะครับเพราะว่ารถที่สมรรถนะถูกรีดมากขึ้นนะครับทำให้การสึกหรอมากขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลที่เราต้องให้มันเนี่ยก็มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามไว้เลยนะครับว่ารถนะครับลากรอบตัดยาวๆขับยาวๆรอบสูงยาวๆได้หรือไม่ผมก็ต้องพูดตามตรงว่าได้แต่ว่าถ้าจะทำนะครับดูแลให้ดีๆนะครับถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลรถนะครับดูแลทุกอย่างส่วนองค์ประกอบทุกอย่างของเครื่องยนต์และรถรถของเรานะครับ ดูแลให้ดีนะครับยางโซ่สเตอร์เบรกอะไรทำดูแลให้ดีนะครับแล้วมันจะไม่พังนะครับเราสามารถรอบตัดลากยาวๆไปเถอะนะครับไม่พังหรอกครับนะครับตราบใดที่เราดูแลมันดีนะครับ ก็ ก็ต้องพูดตามตรงครับว่าก็คำถามเนี่ยนะครับคำถามอันนี้เนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คลาสนะครับก็อาจจะ ตอบได้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคำถามนี้นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับอาจจะตอบคำถามได้ไม่มากก็น้อยสำหรับหลายๆคนนะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นคลิปอะไรนะครับหรือว่าจะมีแนวโน้มคลิปอะไรบ้างนะครับอาจจะมีการสอนรถขับรถมีคลาสอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ